อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องถามว่าการอ่านซูเราะห์หลังอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วนะครับเป็นซุนนะห์ หรือวาญิบนะครับพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาที่รักทุกท่านครับการละหมาดของเราเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยที่เราต้องเรียนรู้นะครับจะมีเรื่องของชูรูตในการละหมาดนะครับถ้าไม่ครบชูรูตก็ละหมาดไม่ได้นะครับเช่นต้องหันหน้าไปทางกิบลัตต้องสะอาดนะครับต้องนะครับปราศจากฮะดัสเล็กฮะดัสใหญ่ทั้งหลายนะครับนี่คือเรื่องราวของชูรูตที่ต้องเข้าใจนะครับเงื่อนไข ต่อมารุกลอัรการก่อนนะครับอัรการก็คือว่ารุกลในการละหมาดนะครับถ้าทิ้งละหมาดใช้ไม่ได้ ถ้าทิ้งละหมาดใช้ไม่ได้นะครับส่วนซุนนะห์นะครับซุนนะห์ก็คือสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำในละหมาดถ้าทิ้งนะครับก็ไม่เป็นไรละหมาดถูกต้องใช้ได้นะครับดังนั้นเลยมาดูว่านะครับการอ่านซูเราะห์หลังจากฟาติฮะห์นี่อยู่ในหมวดไหนนะครับพอไปศึกษาด้านวิชาฟิกเรื่องวิชาการละหมาดเนี่ยนะครับทำให้เราทราบว่าการอ่านซูเราะห์หลังจากฟาติฮะห์นี้ถือเป็นซุนนะห์ นะครับเป็นมุสตะฮับเป็นซุนนะห์เป็นสิ่งที่ท่านนบีส่งเสริมให้เราอ่านเช่นอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เสร็จแล้วนะครับอ่านซูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดหรือซูเราะห์อื่นๆหลังละหมาดเนี่ยนะครับตรงนี้ซูเราะห์สั้นๆตรงนี้นะครับถือเป็นซุนนะห์นิยามของซุนนะห์หมายถึงว่าส่งเสริมให้เรากระทำถ้าทิ้งไม่เกิดบาป นิยามของซุนนะห์หรือว่ามุสตะฮับในละหมาดหมายถึงว่าสิ่งที่ส่งเสริมให้อ่านนะครับแต่ถ้าทิ้งตรงนี้ก็ละหมาดของเรายังซอยังถูกต้องยังใช้ได้อยู่นะครับดังนั้นการที่เรานะครับลืมอ่านหรือตั้งใจไม่อ่านซูเราะห์ต่างๆนะครับหลังจากฟาติฮะห์ตรงนี้ละหมาดของเราถูกต้องใช้ได้นะครับแต่ผลบุญจะได้ไม่เหมือนกับบุคคลที่อ่านนะครับเพราะบุคคลที่อ่านเขาจะได้ผลบุญในการอ่านนะครับที่เป็นซุนนะห์ตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นละหมาดของท่านถ้าไม่อ่านซูเราะห์ถูกต้องใช้ได้แต่ก็จะได้ผลบุญไม่เท่ากับบุคคลที่อ่านครบถ้วนสมบูรณ์นะครับส่วนเรื่องของฟาติฮะห์นี้ถือเป็นรุกลในการละหมาดนะครับถ้าไม่อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับละหมาดไม่ซอละหมาดของเรานั้นใช้ไม่ได้นะครับเวลาพูดถึงเรื่องของการละหมาดต้องแยกจำแนกนะครับระหว่างรุกล ต่างๆชูรูตต่างๆวาญิบต่างๆนะครับซุนนะห์ต่างๆนะครับและก็สิ่งที่ทำให้เสียละหมาดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถจำแนกนะครับแต่ละประเภทได้นะครับเราก็สามารถเข้าใจว่าอ๋ออันไหนละหมาดซอไม่ซออันไหนละหมาดใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะครับต้องศึกษารายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมแล้วก็เราจะเข้าใจองค์รวมทั้งหมดของการละหมาดนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ